In a group, but sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
โยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับสู่channel Blue Fire Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะ ในเวอร์ชัน 0.13.0 นะครับ ใน ซีรีส์ Let's Play Season 2 นะครับ นะ ก็นะครับอย่างเป็นอย่างที่เห็นนะครับฟาร์ม Villager ของผมนะครับ ก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ก็คืออยากจะรู้นะครับว่าผมทำ2ห้องนะ ห้องนี้นะครับ มีแค่2ตัวนะ แล้วมาดูที่นี่นะ เป็นฟาร์มข้าวนะ มึงมาอัดอะไรกันตรงนี้วะ <laughs> นะครับ ก็รู้สึกว่าผมเอาประตูมาวางเพิ่มนะ เพื่อให้เจ้าโกเลมมันเกิดนะ แล้วผมก็จะการเฉือนมาซะ นะครับเฉือนมันเพื่อเอาเหล็กนะครับ ได้ฟรีนะ แต่บางทีผมก็โดนมันตบเกือบตายนะครับ มา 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 จุบ จุบ นั่นแหละ ได้กี่ก้อน 3ก้อน แล้วเนี่ยมันแหลกแหลก ไม่แหลกได้ไงก็วิลเลเจอร์ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เปิดประตู ผมก็ได้เอาพวกแร่มาอัดเป็นบล็อกเกือบหมดเลยนะ มันก็เลยดูเหมือนว่าแร่มันหายนะฮะ โอเค เราเก็บของที่ไม่จำเป็นแป๊บนึง ก็ในเวอร์ไม่ใช่ในเวอร์ชัน ก็ใน part นี้นะ เดี๋ยวผมบอกว่าผมจะมาทำ ที่ enchant ของนะครับ เนาะ enchant ของ ให้มันได้เลเวล 30 นะครับ มาเดี๋ยวเราไปทำกันเลยแล้วกันนะครับ มันอยู่ชั้นล่างนะ เดี๋ยวเราต้องไปขุดนะ สะดุ้งนะ แต่ว่าผมกลัวว่าไอ้วิลเลเจอร์นี้หรือว่า NPC นะมันจะหายไปนะ เพราะว่า อ้าว อย่าบอกนะว่า โอเค นะตอนนั้นนะผมเคยไปละครั้งหนึ่งนะ คือ เห็นฟาร์มข้าวอัตโนมัติตรงนู้นป่ะฮะ คือผมเดินไปตรงนู้นแล้วเดินกลับมานะ จากประมาณ 20 กว่าตัวนะ เหลือแค่ 2-3 ตัวเองครับ respawn ได้เฮลมากนะฮะ แล้วจะทำฟาร์มเหล็กยังไงวะเนี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวไปเริ่มทำ ไปหนึ่งขอเนี่ย เริ่มทำที่ enchant ได้เลยนะครับ โอเค ไปไปไป ที่ enchant นี่เราก็ทำตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ ขุดเลยแล้วกัน ออกไปเลย ขุดเอาไว้อยู่นิดนึง เนี่ยเรากะไว้แล้วว่าเราต้องทำตรงนี้อย่างแน่นอน มีดินอยู่บนหัวด้วยดินนี้ขุดได้ป่าวะ ไม่ต้องขุดก็ได้มั้งเออ เดี๋ยวก็ต้องขุดอยู่แล้วข้างบนเพราะว่าเดี๋ยวเอาไม้วาง โอ้สุดยอดนะในที่สุดก็ได้ทำสักทีนะที่ enchant โอเคเอาห้องใหญ่หรือห้องแคบๆดีวะเนี่ย หนังสือวางอย่างนี้ปุ๊บ enchant วางตรงนี้ ไม่ใช่ดิ ขยับนิดนึง สร้างแป๊บเดียวเสร็จนะฮะเอาง่ายๆอะ ไม่นานไม่นาน เก็บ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  ขุดต่อไป ก็เดี๋ยวจะเอาชั้นหนังสือมาวางนะครับก็ สมมตินี่คือ cobblestone นี่เป็นตัว enchant นะครับ โอเคกดอีกบล็อกหนึ่งลงไป ก็จะได้ประมาณนี้เนาะใช่ป่ะ โอเคได้ประมาณนี้ ต้องหาวิธีการปักทอเพื่อไม่ให้ monster เกิดละมั้ง โอเคเดี๋ยวเราไปทำชั้นหนังสือกันแล้วกันนะบอกว่า <coughs> เหมือนว่าเนื้อวัวเราเยอะอู้กระตุกเลย นะเหมือนว่าเนื้อวัวเราเยอะพอสมควรนะ โอเค เนื้อวัวเนี่ย50 อันนะไม่พอก็ให้มันรู้ไป นะฮะไม่พอก็ให้มันรู้ไปนะ แล้วก็ นี่ครับ มีตั้งหลายอัน โอเคมาเริ่มกันทำกันเลยนะก่อนอื่นต้องทำกระดาษ โอเค แล้วก็ทำสมุด แล้วก็ต้องการไม้ว่ะ มีไม้อยู่ โอเค แล้วก็คัดเป็นชั้น ได้แค่7 อันเองเหรอเฮ้ยน้อยไปเปล่า หนังวัวเราเหลืออยู่ป่ะ หนังวัวเหลือตั้งเยอะ แต่กระดาษคงจะไม่เหลือแล้วแหละ ตอนแรกก็กลัวว่าหนังวัวจะไม่พอนะแต่ที่ต้องกลัวนี่คือ <laughs> ไอ้นี่มันไม่พอมากกว่ากระดาษ ครับไม่ทั้งหมดเลย หนังสือสมุดมา ชั้นหนังสือมา โอเค14แล้วอีกนิดนึง ไม่รวมกันวะ มา โอ้ยครับรัว โอเคแล้วก็ชนะสือได้2อันเหรอ โอ้ย16โอ้ไม่พอครับต้องฆ่าวัวเพิ่ม โกเลมเกิดอีกแล้วเหรอหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่เห็น ผมมองประตูแล้วมันแบบมันเหมือนแบบโกเลมนะครับเพราะโกเลมสีมันออกเนื้อๆนะฮะ ก็นึกว่าเป็นโกเลมนะบางที2อย่างงี้ปุ๊บอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้แล้วก็อย่างงี้อย่างงี้แล้วก็ปั๊บอย่างงี้ ส่วนที่มันมีตรงนี้ก็เอาไม้อะไรวางก็ได้นะเข้าไป ใช้หินก็ได้แหละแต่ว่าใช้ไม้เถอะนะ แล้วก็นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ขาดอีก2อันนะโอเคเราไปหนึ่งเดี๋ยวไปหาก่อน อีก2อันเองอ่ะ เนื้อวัวพอดี ประตูอัดหน้ามันแหลกก็เพราะ NPC เนี่ยอ๋อนั่นไงโกเลมเกิดแล้ว งั้นฆ่ากลับบ้านแล้ว1ตัว เก็บไปก่อนแล้วกันนะเอาไป เลี้ยงวัวไว้อยู่นะครับนี่ครับคอกหนึ่ง ต้องการกี่เล่ม ต้องการอีก6เล่มใช่ไหมก็ต้องมีหนังวัว เพิ่มจะ กี่อันหนังวัว1แล้วโอเคดีมาก อะไร2อะไร3โอเค3โอ้ไม่ได้อันนี้ ได้บ้างเปล่า เฮ้ยไม่อยากฆ่าวัวโดยเสียเปล่าเลยเฮ้ย ใส่เยอะแล้วโอเค พอยัง พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค วัวผมเลี้ยงไว้เยอะอยู่นะครับ ถ้าไม่กระตุกก็ไม่รู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไรนะ โกเลม โกเลมโกเลมโกเลมสวัสดีโกเลม สวัสดีดีอู้ยลอยเลยผมนี่ลอยเลย นั่นแหละครับ drop 5ส่วนมากจะมีโอกาส drop นะครับก็มี3ก้อนกับ5ก้อนนะครับส่วนมากที่มันจะ drop ให้นะ โอเคไป แล้วก็ทำเลยแล้วกันนะ สมุด1 2 3 4ไป2อันป่ะ ว่าเดี๋ยวทำไมไม่ได้วะ ขาดไม้ ปึ๊บปึ๊บโอเค เหมือนว่าแมปนี้มันใกล้จะเดี้ยงแล้ว แหลก ต้องไปฆ่า NPC แล้วนะบางตัวนะครับเพราะว่ามันเยอะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็เอาเจ้านี่อะไรวะไม้ไม้อยู่ไหน ดูดิไม้สีมันแบบสีโคตรสวยอะ นี่แต่สีมันไม่เข้ากับไอ้นี่เลยอะ สีมันไม่เข้าอ่ะนะครับมันไม่เข้าไปที่สุด ทำไงได้เนาะเอาวางเถอะ เดี๋ยวดูไปดูมาก่อนนะถ้าเกิดมันไม่เข้าแบบขัดตาเกินเหตุแล้วเดี๋ยวผมค่อยแกะ จะ พีไอ้นี่โชเวลผมก็เลยไม่ได้เอามา มันจะพัง โอเคประมาณนี้ปักทอได้ตรงเนี้ย วันนี้ขุดออกไปเลยรอทำไม มาปูพื้นแล้วปูพื้น สีขาวๆไป ปั๊บ ชึบชึบชึบโอเคปั๊บปั๊บนั่นแหละครับไปเอาตัวเองชั้นกันมาเลยทีเดียว โอ้ยตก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 ตัวเอ็นชาน มา ลงไปเลย ตัว enchant นี่ไง enchanting table วางไว้ตรงนี้เอามาตัวอักษร นั่นแหละทำงานได้ดี เดี๋ยวชาถึงเลเวล30นะครับดีเหมือนกัน มาผมมีแค่เลเวล28เองนะครับมาลองผ่านเวลนิดนึงแล้วกันนะครับมาจะได้อะไรมั่ง ไงแล้วก็มีเหล็กเยอะอยู่แล้ว ขอสัก2ก้อนแล้วกันนะครับ ต้องใช้ลาพิษด้วยนี่หว่าลืมเลย นิดเดียวพอ จุบโอเคเดี๋ยว28เดี๋ยวผ่านให้หมดเลยรำคาญนะ ขุดไปก็โลกๆนะ ชึบดาบเหล็กไป looting 3กับอะไร knockback 1ผม30ไม่ได้ใช่ปะ ไม่ได้เพราะเลเวลผมไม่พอ คือผมจะต้องทำยังไงว่าให้แบบ ว่าไงดีว่า ให้เวลมันลดใช่ไหมคือปักอย่างนี้ป่ะ จำไม่ผิด นี้ปุ๊บใส่ดาบเข้าไป แล้ว16โอ้เฉลยละเอาออกไปเหลือ24ไปหนึ่งนะผมมี28ใช่ไหม เอาทุบอีกอันหนึ่งไป ชึบใส่เข้าไป28พอดีได้เลยครับมา โอเคท่องนะโม3จบแล้วกดไปเลย looting พงไม่เอาไว้ทำไอ้นี้มันเอาไว้ทำอะไรได้วะ looting ตีอะไรได้เลยนะ looting 3ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ ชนิดมันดียังไงนะผมไม่รู้เลยไม่รู้จริง เดี๋ยวลองไปตีไก่ดิได้เลย ไม่ได้ดับไม่ชื่อไม่ได้ดับไฟอ่ะ อ๋อมันจะ drop ได้ของเยอะหรือเปล่าดีเหมือนกันนะ golem มา <laughs> ดีดีดีผมชอบใช่ป่ะถ้าเกิดผม เดาไม่ผิดนะ เฮ้ยมัน28ใช่ป่ะใช่เลเวล28เลเวลแต่ผมเหลือเลเวล25นี่มันหมายความว่าอะไร ได้เหล็กกี่ก้อนนะ ก็5ก้อนเท่าเดิมอะ หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการ drop ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้นะแต่ช่างหัวมันไปก่อน แต่อย่างน้อยก็ขอเอาวันนี้ ของเต็ม ฟากแล้วไง นะเอาไปลาพิษไม่อยากใช้ละ เอาเหล็กมาคืนแล้วนะครับแถมเพิ่มให้อีกนิดนึง โอ้ยของมันเต็มตัวไปหมดเลยลำบาก ไข่ปลาทิ้งเลยก็ไม่เกิดอยู่แล้วโอเค โอ้ยกระตุก มัน frame rate มันเริ่มตกๆแล้วไม่ได้ frame เรียกว่าอะไรวะเครื่องเริ่มช้าดิ frame rate แล้วมันในคอม แล้วก็เผาอะไรหน่อยแล้วกันมีเนื้อสเต็ก เผาไป เอาหินเก็บไว้นิดนึงมันเปล่าไม่ต้องหรอกมั้งนะ โอเค เอาไอ้นี่ออกมาไอ้ท่านตีเหล็กเขาเรียกว่าอะไรวะ anvil anvil มาหนึ่ง เรายังไม่เอาดาบลงมาเลยนี่หว่า ชึบ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ มี unbreak 2นะครับแล้วก็ sharpness 2แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปก็จะได้ ชึบนะครับรวมผสมกันกลมกลืนไปเลยนะครับผมชอบ ไหนๆก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับมา ดูกันดีกว่านะครับ เกิดสักตัวก็ดีนะ เพราะใน NPC นี้มันหายหมดหรือว่าอะไร นี่2ตัวเพราะว่าผมกลัวมันหายมากมากเลยนะครับไม่ต้องกลัวแล้ว แหลกก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ ตรงไหนนะที่ monster จะเกิดบ่อยนะครับ ตรงไหนว่า บริเวณแถบนู้นมันส่วนมากจะเกิดตรงนู้นนะได้ไงเจอแล้วนั่นแหละมาเนื้อซอมบี้มาฉันขอเนื้อซอมบี้แกหน่อย นี่มา น้ำวนเหรอ ตกออกจากน้ำวนแม่ง นี่มานี่มานี่ ผมไม่ได้ทำที่เบ็ดทำเบ็ดตกปลามาดิ มา looting มาลองทดสอบดิมันจะแรงจริงมั้ง เอ้ยโอ้โหจอดเลยนัดเดียว ได้มาแค่ชิ้นเดียว ดีตรงไหนวะ ติดกระแสน้ำบนอีกก็เหรอ โอ้ย นั่นแหละฟาดไป ฟาดไปชับเน็ตนั่นแหละทำอะไรได้วะเนี่ย ได้2ชิ้นไม่รู้มันทำอะไรได้นะ เดี๋ยวลองไปอ่านในวิกิดูแล้วกันนะแต่ผมจะลองไปอ่านดูนะถ้าเกิด cast เสร็จแล้วนะ 4% เอ้ย 14% อะไร14 นาที เจ้าเหมือนได้อะไรเพิ่มเลย creeper อะมา creeper ก็ creeper มา ชอบ ไม่โดน โอ้โหปื้มซ้ำ โอ้ดูเลือดหน่อยเฮ้ยพี่น้อง นั่นแหละ1 2โอ้ น่าจะได้ของเยอะหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่า มันได้เยอะแปลกๆนะครับ อยากได้ looting อีกนะจะได้มาผสมให้มันเยอะกว่าเดิม มันมีเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปล่า น่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะเนาะ ไปลองฆ่าวัวตัวนั้นที่อาจจะได้เนื้อนะครับเนื้อเท่าไหร่อยากรู้เหมือนกัน หัวนอกคอกนะเราจะไม่เก็บมันเอาไว้นะเจ็บเลย ก็ได้เยอะหรือเปล่าวะ4 ชิ้น 5 ชิ้นก็เคยมันจะเคยได้นะ ไม่รู้ดิ เริ่มไม่ชักไม่แน่ใจเลยดิ กูดอกไม้ไปเลย ผมเนี่ยผมชอบผมกลัวว่ามันจะหายตลอดเลยผมชอบมาดูเนี่ยเห็นปะทีนี้ใส่แล้วนะ เห็นเขาบอกว่านี่มันตี skeleton แล้วได้ของเยอะป่ะ มาลองดูดิ ตั้นและยา โอ้ยา spider ที่บ้านมีโคตรเยอะเลยต้องการอะไรมาทำไมอีกอะ คงไม่มี creeper อย่างนี้นะ นั่นแหละติดหนึ่ง ติดในหลุมดำซะ เอ้ยยาได้ gunpowder 2 อัน ใช่ป่ะ มาเดี๋ยวดูกับ skeleton นะว่ามันจะได้ยังไงบ้าง จะ โอ้โหแม่นโอ้จบโอ้โหแม่น แม่นนะแม่นนะ โอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ยเจ็บอะ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตาย นั่นแหละ เกาะพังหรือเปล่า โอ้รองเท้า ชอบโอ้โหเดินมาอย่างเท่นั่นแหละ ได้อะไรได้กระดูก1 ชิ้นธนู1 ดอก แค่นี้โอ้ยแค่นี้นะ โหสุดยอดใช้ดาบธรรมดาตีดีกว่าพี่เอ้ย เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเลย มาโกเลมไหนๆก็มาแล้วมา มา knockback มา เดี๋ยว sharpness 2ไว้ด้วยแก ดับเหล็กด้วยนะ ดับขันธะนะ3ก้อน โอ้โหสุดยอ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 ดแย่ มีเลเวล11ลองไปผ่านดูอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ คราวนี้ลองทำ pickaxe pickaxe เหล็ก3พอดีเลย <laughs> ได้มาผ่าเล่นเลย มา เราจะไปผ่าเล่นแค่นี้ก็ถือว่าจบเลยนะครับ ของเต็มอีกโอ้เจริญ เนื้อสเต็กแล้วเอามา เต็มอีก ทำไมมันเต็มเยอะจังวะ มันได้ยินเสียง spider นิดนึงนะตอนนี้ เราต้องมาเอา lapis เอากันเลย นั่นแหละตัว enchant มาเราจะ enchant นี่ซะหน่อยอ่ะ unbreak efficiency 3เอาครับ ไม่ efficiency 3ใช้ level 17โอ้ no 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 โอ้ยไม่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 ตั้งเลเวล17เลยเหรอผมมีแค่13เอ้ย11เอง เอ๊ะใครวะ อ๋อเราเหยียบเอง ไหนลองธนูที่อยากได้ affinity นะบางที ไม่ใช่ไม่ไม่บางทีเราอยากได้ตลอดเลยไอ้ธนู affinity นะครับ แค่มันแบบ enchant ได้ยากมากนะต้องใช้เลเวล30ในการ enchant ใช่ปะ ช่างมันใช้นี่แหละ enchant นี่แหละสำคัญ โอเคชึบธนูใส่เข้าไปปุ๊บได้ unbreak 3 power 1ใช้เวล8เสียงไหม นั่นแหละครับเวล1ของจริง โอ้ยผมนี่แทบช็อกตาย ได้ไม่ได้ได้ power 1โอ้สุดยอด ยอดแย่ นะครับ จำได้ว่ามีสมุด enchant ใช่ไหมนี่อะไร efficiency 1 power 1เอา power 1กับ power 1มาตีบวกกันได้ปะ นี่อะไรอ๋อนี่ธนูที่ผมชอบเอาไป เอ๊ะนี่ power V โอ้ IV เลยนี่หว่า power เป็น power 2ซะ ชึบ ธนูแล้วก็ชึบใช้ level 1พอดี ได้ power 2นะครับแล้วก็ ให้อะไรวะได้ power 2ก็มาบวกกันได้ power 3นะถ้าได้ power 3กับ power 3บวกกันได้ power 4แล้วเอา power 4กับ power 4ได้ power 5นะก็จะแรงนะครับผมชอบเล่นสายธนูอยู่แล้วนะครับก็ นะ คราวนี้ก็ ลองเอาสมุดมากดีกว่ารู้สึกว่าจะเหลือสมุดอยู่ปะ นี่เล่มหนึ่งโดด จำได้ว่ากระดาษที่ผมเก็บไว้แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอย่าเปิดกล่องเองดิ ก็นะครับ มีกระดาษก็ต้องมีหนังนะ หนังสือ แล้วก็ต้องมีการไป enchant นะตอนนี้ผมชอบการ enchant แล้วนะมั่วๆไปผ่านเวลไปเล่น อีก2เล่มนะครับมา จะได้อะไรมั้งมา ชึบ เอา3เล่มเหรอ มี อันนี้แล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้แล้วคืออะไร มันก็เกี่ยวกับชุดเกราะนะครับ ผมเวล9ใช่ไหมก็ต้องเอาเวลที่มันน้อยๆ lapis อยู่ข้างบนไม่ได้เอามา โอ้ยสุดยอด ลืมได้ไงวะเนี่ย lapis มันส่วนสำคัญเลยนะในการ enchant นะ ถ้าหมดเมื่อไหร่นะ หายากเลยนะ lapis ชึบ โอเค ใส่ไป1ก้อนปุ๊บ ได้ ออกมา เฮ้ย sharpness 1ด้วยนะครับ มัน โอ้โห ชุดเกราะกับ sharpness 1 ชุดเกราะคลมใช่ป่ะ เอ้ย นี่ธนูไฟ โอเค ขอ โอ้ เลเวล30 ได้ sharpness อีก1 โอ้ ดีดีดี ดียังไงวะเนี่ย อะไรอะ เวล7 หมดแล้วเหรอ อะไรอะ อย่าหมดง่ายๆดิ อันนี้1 โอ้ชุดเกราะ จากได้ตายห่านะตอนนี้ ไม่เอา สมุดใหม่ ใช้เลเวล5 โอ้ ไม่ต่างแมวอะไรกันเลย ทุบออก แล้วก็ใส่ใหม่ เริ่มต่างแล้วนะครับ แล้วก็ปักทอสอย่างนี้เลย นะเพื่อให้การ enchant มันเปลี่ยนหรือเปล่า ให้ได้ของดีๆ ของดีโคตรโคตร เอาก็ได้วะมา ผ่านเวลไป จบ ไม่จะไม่มาอุดหนุนแล้ว โอ้ได้แต่ของอะไรเนี่ย โอ้22แล้ว คงเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ อะไรว่าขอตีมันผสมกันก่อนนะ เดี๋ยวเลิกเลย ตีผสมกันก่อน อันนี้อะไรไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ sharpness 1 ไม่ใช่ตัวค้าไปทำไมล่ะ sharpness 1กลายเป็น sharpness 2ใช่ป่ะ น่ะ เอ๊ะ อ๋อไม่ใช่ สะดุ้ง เนี่ย ได้ sharpness 2นะครับ แล้วก็ผมจำได้ผมมีดาบ sharpness 2นะครับ ใช่ป่ะ แล้วก็เอา sharpness 2กับ sharpness 2โอ้ไม่น่าไปผ่านเวลเล่นเลย งั้นเดี๋ยวค่อยผัดไอ้หลังคลิปแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆคนอื่นดูและกด sub ผมด้วยนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะเจอกันใหม่ใน part หน้านะสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะ